ต่อมาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักคืออะไร งงละสิ งง เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนัก ใช้คำนวณสำหรับข้อมูลที่มีน้ำหนักหรือความสำคัญของข้อมูลแตกต่างไม่เท่ากัน โดยมีสูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักก็คือ x bar เท่ากับ sum w x ส่วน sum w i โดยที่ หรือแจงออกมาก็คือ w w x หนึ่งบวก w x สอง ไปเรื่อยๆ แล้วแต่ว่าจะข้อมูลชุดนั้นจะมีกี่ตัว หารด้วย w หนึ่งบวก w สอง บวกไปเรื่อยๆ จนกว่าชุดข้อมูลนั้นจะจบที่กี่ชุด โดยเขากำหนดตัวแปรมาให้แทนค่าดังนี้ x คือค่าของข้อมูลที่มีตัวที่ i i มีค่าตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ นะคะ w คือน้ำหนักของข้อมูลตัวที่ i แล้วก็ k คือจำนวนชุดข้อมูลนั้นๆ ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมคืออะไร คือใช้สำหรับข้อมูลหลายๆชุดแล้วและทราบค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนั้นแต่ละชุดอยู่แล้ว โดยมีสูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมเป็น x bar เท่ากับ sum n อ่าแล้วก็ x bar ส่วนด้วย sum n นะคะ หรือเราแยกออกมาเป็น n หนึ่ง x bar หนึ่งบวก n สอง x bar สองบวกไปเรื่อยๆ แล้วแต่ชุดข้อมูลนั้นๆ ส่วนด้วย n หนึ่งบวก n สองไปเรื่อยๆ ถึงถึง nk นะคะ nk ก็คือค่าสุดท้ายของชุดข้อมูลนั้นๆ เพราะว่าจากโจทย์เราต้องดูก่อนว่าโจทย์เนี่ยค่ะมีชุดข้อมูลเท่าไหร่นะคะ เมื่อ x bar คือค่าเฉลี่ยของเลขคณิต ของกลุ่มข้อมูลที่ i i มีค่าตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงข้อมูลที่เขากำหนดมาให้ก็คือค่า k ni คือจำนวนของชุดข้อมูลกลุ่มนั้นๆ k คือจำนวนกลุ่มของข้อมูลนะคะ เมื่อเราเรียนรู้สูตรแต่ละสูตรแล้ว ต่อไปสูตรแต่ละสูตร จะมีสมบัติของค่าต่างๆที่แตกต่างกันไปนะคะ อันนี้จะเป็นสมบัติ ของค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยค่ะจะมีเพียงค่าเดียวจากข้อมูลแต่ละชุด ถ้านำค่าคงที่มาบวกหรือลบจากข้อมูลทุกตัวแล้ว ค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามค่าคงที่นั้น ถ้านำค่าคงที่มาคูณหรือหารจากข้อมูลทุกตัวแล้ว ค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ตามค่าคงที่นั้น ผลบวกของข้อมูลแต่ละตัวที่ลบ ออกที่ลบออกจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้วจะมีค่าเป็นศูนย์นะคะ ก็คือ sum วงเล็บ x ลบ mu เท่ากับศูนย์นะคะ และสุดท้ายผลบวกกำลังสองของผลต่างที่ข้อมูลแต่ละตัว ต่างไปจากค่าคงที่ a คือ sum วงเล็บ x ลบ a ทั้งหมดยกกำลังสอง จะมีค่าน้อยน้อยที่สุดก็ต่อเมื่อ a เท่ากับ mu เท่านั้นนะคะ นั่นคือสูตรก็คือ sum วงเล็บ x ลบ mu ทั้งหมดยกกำลังสองจะมีค่าน้อยที่สุดนะคะ การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางในการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิต ก็จากที่ กล่าวไปเบื้องต้นนะคะ จากสูตรเขาจากสูตรก็คือ ถ้าแทนด้วยประชากรก็จะใช้มิว ถ้าแทนด้วยตัวอย่างก็จะใช้ x bar อาจารย์ยกตัวอย่างเป็นจากการชั่งน้ำหนักนักเรียนจำนวน สิบ คน ผลที่ได้น้ำหนักดังนี้นะคะ ก็คือมีตั้งแต่ สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบสี่ สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบสาม และ สามสิบหก ข้อมูลเหล่านี้เป็นน้ำหนักของนักเรียนทั้งหมด สิบ คน คราวนี้ค่าเฉลี่ยหายังไง จากสูตรมีแล้ว แต่ถ้านักเรียนจำสูตรไม่ได้ อยากให้นักเรียนใช้ความเข้าใจมากกว่าจำ หากนักเรียนใช้ความเข้าใจมากกว่าจำอะค่ะ เจอโจทย์แบบไหนแค่เข้าใจก็นึกภาพออกแล้ว ไม่จำเป็นต้องนึกสูตร x bar sum อะไรไม่ต้อง แค่เราเข้าใจเราก็จับตัวเลขบวกได้แล้วค่ะว่าวิธีนี้ อ๋อ ค่าเฉลี่ยหาแบบนี้นะ อ่ะเรามาลองดูกันเลยนะคะว่า หายังไงเนาะ เหมือนลิปสติกสิบแท่ง อาจารย์นำราคามาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนกลุ่มข้อมูล เนี่ยเขาบอกมาแล้วว่ากลุ่มข้อมูลเนี่ยคือสิบ สิบอาจารย์สิบเนี่ย อาจารย์แทนด้วย n เพราะว่ามันคือผลรวมทั้งหมด แล้วอันนี้เป็นน้ำหนักไม่ได้เป็นจำนวนประชากรเป็นตัวอย่าง sample อาจารย์ใช้สูตรนี้ได้เลย แต่ถ้าอาจารย์ไม่ใช้สูตรอาจารย์ก็คิดง่ายๆเลย สิบ คนใช่ไหม อยากรู้ค่าเฉลี่ยเหมือนลิปสติก ห้า แท่ง ก็นำตัวเลข สามร้อย บวก สามสิบสอง บวก สามสิบ บวก สามสิบสาม บวก สามสิบสี่ บวก สามสิบหก บวก สามสิบสี่ บวก สามสิบสาม บวก สามสิบสี่ บวก สามสิบสาม และบวก สามสิบหก ผลลัพธ์ผลลัพธ์นี้มีค่าเท่ากับ สามร้อยสามสิบห้า ไม่เชื่อนักศึกษาจิ้มเครื่องคิดเลขดูว่าได้เท่าอาจารย์ไหม คือ สามร้อยสามสิบห้า หลังจากนั้นมีจำนวนนักเรียนกี่คน สิบ คน อาจารย์หาร สิบ จะได้คำตอบค่าเฉลี่ยมาแล้ว อยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า เท่ากับว่านักเรียนชุดข้อมูลชุดนี้มีค่าเฉลี่ยน้ำน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า อันนี้คือวิธีการคิดค่าเฉลี่ยไม่ต้องจำสูตรก็ได้ เพราะว่าในทางทฤษฎีค่ะ เขาก็คำนวณออกมาเป็นแบบนี้แล้วเขาถึงมาตั้งมาเป็นสูตรอีกทีหนึ่ง หรือคิดค้นทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำจนความทำซ้ำนี้ค่ะ ถึงแปลงออกมาเป็นสูตรเนาะ อืม อันนี้ข้อมูลที่นำข้อมูลเนี่ยค่ะ โจทย์เดียวกันเลยนำข้อมูลชุดนี้มาทำเป็นตาราง งงใช่ไหมว่าทำไมข้อมูลเหลือเท่านี้ จากข้อมูลเนี้ยค่ะ xi เนาะก็คือจำนวนชุดข้อมูล f ก็คือแทนความถี่ถูกต้องไหม ในชุดข้อมูลชุดนี้ สามสิบ เนี่ย มีกี่คนล่ะ มีแค่คนเดียวก็คือแทนด้วยหนึ่ง ความถี่ที่ สามสิบสอง น้ำหนักที่ สามสิบสอง มี มีกี่คนล่ะ มีแค่คนเดียว ก็แทนด้วยหนึ่ง เสร็จแล้วน้ำหนักที่ สามสิบสาม มีกี่คน มีหนึ่ง สอง สาม ถูกต้องไหม ก็แทนความถี่ด้วย สาม น้ำหนักที่ สามสิบสี่ สามสิบสี่ มีกี่คนที่น้ำหนัก สามสิบสี่ ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง สอง สาม ก็แทน เอฟ ไอ ด้วยความถี่ที่ สาม สามสิบหก ในห้องนี้มีน้ำหนัก สามสิบหก กี่คน ประกอบด้วย หนึ่ง สอง สอง คน เสร็จแล้ว total รวมทั้งหมดลองบวกกันได้เท่ากับ สิบ ก็คือจำนวนชุดข้อมูลที่เขากำหนดมาให้ หลังจากนั้น f x ได้ยังไง นำค่าสองตัวนี้มาคูณกัน คูณกัน คูณกัน คูณกันทุกตัวเลย สามสิบคูณหนึ่งได้สามสิบ สามสิบสองคูณหนึ่งได้สามสิบสอง สามสิบสามคูณสามได้เก้าสิบเก้า สามสิบสี่คูณสามได้หนึ่งร้อยสอง สามสิบหกคูณสองได้เจ็ดสิบสอง ผลแล้วก็นำผลรวมก้อนนี้ทั้งก้อน ชุดนี้ทั้งชุด บวกกัน ก็จะได้สามร้อยสามสิบห้า หลังจากนั้นก็เข้า ถ้าไม่จำสูตรอาจารย์พอได้ค่านี้แล้ว ก็หารในชุดข้อมูลหารสิบ คำตอบออกมาเท่ากัน อันนี้คือจากข้อมูลดิบมาทำให้เป็นมีตารางแจกแจงความถี่ ในที่นี้ความถี่คือจำนวนที่มันเกิดขึ้นในชั้นเรียน เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีเกิดการเลขซ้ำกี่ตัวเนี่ยคือความถี่นะคะ พอเข้าใจเนาะ แค่เอาข้อมูลมาจับตารางใส่ตาราง ก็สามารถเป็นอีกสูตรหนึ่งแหละ แต่คำตอบออกมาคือเท่ากัน อยู่ที่ว่าจะเป็นข้อมูลแบบแจกแจงความถี่ หรือเป็นข้อมูลดิบ อันนี้เขาเรียกว่าข้อมูลแบบแจกแจงความถี่ จะมีค่า F เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถ้าเป็นข้อมูลดิบ เหมือน เหมือน เหมือนแค่มี มีมาแค่นี้เลย ข้อมูลดิบ แล้วเขาถามเลยว่าค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ อ่า แต่ข้อมูลที่เราต้องเขาจะให้มามี F มีค่าตารางต่างๆ เขาอยากให้เราคำนวณค่า เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็เอาค่า x กับค่า f มาคูณกันนะคะ แล้วก็มาบวกผลลัพธ์คือคำตอบคือจะเท่ากันอยู่ที่ว่าข้อมูลชุดนั้นเขาจะให้มาในรูปแบบไหนนะคะ